เธอ เรามีอะไรจะบอก เราเลิกกันเถอะ
ทำไมอ่ะ
เราเจอคนที่ดีกว่าเธอ
เธออย่าไปได้ไหม เฮ้ย อย่าให้รู้นะแฟนใหม่มึงคือใครอ่ะ จะยิงแม่งเลย เพื่อน
ว่าไงเพื่อน
แฟนเก่ากูลงรูปกับแฟนใหม่
มึงรู้สึกไงบ้างเพื่อน
เจ็บใจนิดนึง
มึงแค้นมันไหม
มีบ้าง
มึงบ้าง
รู้จักไหม
กูไม่คุ้นหน้าเลยอ่ะเพื่อนเฮ้ยแต่ถ้าเป็นกูอ่ะ กูกล้าทิ้งเลยนะเว้ยกูไม่ปล่อยให้มันรักกันหรอกสองคนเนี้ย
ถ้ากูเจอกูยิงมัน
เพื่อนกูอะ เอ้ยยิงเลยเพื่อนฆ่าไม่ตายเลยมันแย่งแฟนมึงอ่ะ
ฮัลโหลเพื่อนฮัลโหลเพื่อน เพื่อนเย็นนี้ว่างเปล่า มารับกูหน่อยช่วงนี้กูเครียดโดนแฟนบอกเลิก โอเคเดี๋ยวไปรับ ไปเพื่อนเดี๋ยวพาไปเที่ยวจัดไปเพื่อนโอเค เฮ้ยเพื่อนกูเจอแฟนเก่าด้วยกับแฟนใหม่วะ วันนี้กูไม่พาปืนมาด้วยนี่ แต่มึงพากูเวียนกลับไปแล้วแทงไหม
ไปไปนี่ไปแทงเลยไป
ไป
เธอยุงเป็นอะไร ฮัลโหลค่ะ คุณตำรวจ พอดีว่าแฟนโดนแทงค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ผมเจ้าหน้าที่ตำรวจขออนุญาตเก็บหลักฐานครับ ทางเราขอข้อมูลเพิ่มเติมในการทำคดีหน่อยครับ
ได้ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในรายการ UMPC News ผมหนุ่มสัญจร
ผมกันจองเปราะวันนี้ตามรายการ UMPC News มีข่าวที่เป็นในโลกออนไลน์คือข่าวอะไรครับคุณสัญจร
ข่าวนั้นก็คือข่าวฆาตกรรมนะครับในมหาลัยแห่งหนึ่ง ซึ่งสำนักข่าวเราได้ลงพื้นที่และได้ทำการสอบถามตำรวจ ให้ข้อมูลกับเราไว้ว่านายเอนะครับ ซึ่งเป็นแฟนเก่าได้ทำการฆ่านายซีซึ่งเป็นแฟนใหม่ของนางบี ทางเบื้องต้นนะครับได้สันนิษฐานไว้ว่า นายเอ มีเจตนาฆ่า นายซี เนื่องจาก มูลเหตุมาจากความหึงหวงที่นายเอได้เห็นเขาทั้งคู่ยืนอยู่ด้วยกันได้ทำการฆ่าและขี่รถหลบหนีไป และหลังจากนั้นตำรวจได้ยืนยันกับเราไว้ว่าจะ ทำการนำตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินการให้เร็วที่สุดนี่เป็นเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดของข่าวในวันนี้ครับผม หนุ่มสัญจร
ผมกันจองเปราะ
ขอจบเสนอข่าวไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ